รวมสร้อยคอระดับเซียน ห้า บาท เก้า องค์ แบบพร้อมเสริ์ฟ ประดับพระได้ เจ็ด องค์ ประดับพระได้แบบ หก องค์หน้า ห้าหลัง หนึ่ง ห่วงคู่ตันยอดนิยม ประดับได้ ห้า องค์เป็นกลมประดับได้ ห้า องค์หน้า หวายอิตาลี ห้า องค์ ลายถักทอหวายทวิน ห้า องค์หน้า สร้อยคอลายตันแบบมากๆ หกเสาตัน สาม องค์ และแบบโปร่งยอดนิยม แปดเสาโปร่ง สาม องค์ หวายราชันและหวายสอดไส้ประดับได้ สาม องค์ คดกิจทรงเครื่องและทาโร่ แนะนำน้องใหม่กระดูกมังกรกลม สาม และ สี่ องค์ ลายเกล็ดมังกรหัวมังกรเวอร์ชั่นสอง ลายเบนซ์สามองค์ และ ห้า องค์หน้า หนึ่ง องค์หลัง ลายเลดบิดตันกุชชี่ บิดตาม้า ยอดนิยมอีกหนึ่งลายสไตล์อิตาลีฟิกาโร คดกิจทรงเครื่อง หวายอิตาลีตัดลายเบาๆ เกล็ดมังกรแบบตันสุดๆ และเกล็ดมังกรแบบเวอร์ชั่นสองถักทอแบบเนียบมาก หกเสาตัน หกเสาโป่งเบ้นกลม แปดเสาประดับข้าง คดกิจตัน ตันแบบสุดๆ กระดูกมังกรกลมและกระดูกมังกรเหลี่ยม ปล้องอ้อยนุ่มลื่นคอมากๆ หวายมีนาและโฟทวินแข็งแรงสุดๆ เป็นกลมแบบโป่งแต่แน่น แปดเสาโป่งประดับเพชร ประดับหัวมังกรฝั่งเพชรและแบบคลาสสิก และหกเสาโป่งเล็กหัวมังกรและแบบคลาสสิกค่ะ ลายตันสุดๆ แนะนำลายนี้เลย สี่เสาตันและลายบิดนูน พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ที่ลักซิลิค่ะ